อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Ford Ranger นะครับผมโอ้ คุ้นหน้าคุ้นตากันมาพอสมควรแล้วนะฮะที่เห็นตระหง่านอยู่ข้างบนนั้นก็คือ Ford Ranger Raptor โฉมใหม่เลยนะฮะก็คือ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ เครื่องยนต์ ดีเซล สองจุดศูนย์ วี ไอ Turbo นะตัวนี้ นี่พี่เขาเปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวตามเราตามไปดูดีกว่า อ่า
โอเคนะครับ นี่คือเครื่องของตัว Raptor ที่เป็นดีเซลนะครับ จะไม่ใช่ตัวเบนซิน สามจุดศูนย์ นะ ซึ่งเบนซินกับดีเซลเนี่ยเขามีเทอร์โบ twin เหมือนกันอ่าเทอร์โบที่เรียกว่าเทอร์โบ twin กับเทอร์โบ bi-turbo นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เรียกว่า bi-turbo นะครับ ซึ่ง bi-turbo เนี่ยมันจะทำงานหมายความว่าทำงานที่รอบต่ำรอบนึงตัวหนึ่งรอบสูงตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็น twin เนี่ย twin คือมาทำงานพร้อมๆกันถูกไหมถามว่าการกินน้ำมันรุ่นไหนก็ลูกค้าก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าตัวไหนที่บริโภคน้ำมันเท่าไหร่นะครับแต่ตัวดีเซลเนี่ยทุกคนถามหามานานแล้วเพราะว่ามันอยู่เคยมีใน gen เก่านะครับแต่ที่ที่เขาใส่มาให้ใน Raptor ตัวนี้คือเพิ่มของตัวระบบ โฟร์ เอ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ขึ้นมาให้นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องมาคอยปรับเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล ตลอดเวลาที่เราขับเราสามารถเลือกกด สี่ เอ ทีเดียวเลยนะครับ สี่ เอ ก็คือถ้าอยู่ในรถเมื่อก่อนก็มีหมดแหละนะครับมีพวก Mazda ใช่ไหม Mazda ที่เป็น เอ ดับเบิลยู ดี หรือว่าพวก ซี อาร์ วี นะครับหรือ Captiva เมื่อก่อนนะครับอันนี้ Ford จะใส่ให้อยู่ในตัว Raptor Diesel แล้วก็ ตัว Raptor เบนซินนะครับที่มีระบบ โฟร์ เอ มาให้นะครับส่วนการวางระบบทุกอย่างเนี่ยรอนะครับที่เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่แล้วนะครับเบรกเป็นเบรก electronic brake booster หรือว่าเบรกไฟฟ้าที่ผมบอกไปแล้วทำไมต้องเป็น electronic brake booster นะเพราะว่าอันนี้ต้องทำงานควบคู่กับตัว Adaptive Cruise Control และ Stop and Go ถ้ามันเป็นมันเป็นไม่ใช่แบบเบรกเบรกไฟฟ้านะครับเป็นเบรกปั๊มเนี่ยเวลาที่มันทำงานเนี่ยมันจะทำการเบรกแล้วก็จะเรียกว่าเบรกแล้วมันจะแบบจะดุเกินไปทำให้การขี่เนี่ยมันไม่ smooth นั่นเองนะครับเขาก็เลยใส่ในส่วนตัวระบบพวกนี้มาให้นะครับส่วน เหมือนเดิมครับช่องแอร์หรืออะไรเงี้ยการวางเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัวเบนซินตรงที่ว่าเบนซินอ่ะเราสามารถปรับโช้คได้ถูกไหมเดี๋ยวเราไปดูตรงพวงมาลัยนะครับปกติครับแต่ถ้าเกิด
อืม
เวลาสตาร์ทมันก็ยังบึ้มอยู่ปะ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ บูธ Ford นะครับผม ก็มีหลากหลายเช่นเลยตั้งแต่ Ford Ranger Raptor ที่จอดอยู่ด้านบนตัวใหม่นะครับ วี ไอ Turbo สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แล้วก็ถึงเอ่อ Ranger ตัวธรรมดา ทั้งสองประตูสี่ประตูนะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็น Ford Everest นะฮะ โฉมใหม่เหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็น Ford Mustang นะสีเหลือง อารามจอด อยู่ตรงนี้นะ <laughs>